ใครแอบพ่อวะ พ่อเลิกงานมาแล้ว <laughs> เอ้า สวัสดีครับ <laughs> เอ้าเดี๋ยวพ่อเข้าไป โชว์อีกแล้ว <laughs> เตรียมตัวโชว์อีกแล้วเลย <laughs> เอ้า โชว์ <laughs> แม่มาเปลี่ยนพัดลมให้กับภาพเจลนี่ให้เหรอลูก สวัสดีครับ <laughs> ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับอ่ะ เอาอีกไง ให้พ่อหอมไหม เดี๋ยวพ่อเปิดไฟอีกรอบหนึ่งกัน เปิดไฟอีกดวงหนึ่งก่อน ฮะ เกาะเลย <laughs> ดีใจพ่อเลิกงานมา มาพ่อหอมหน่อยมา เฮ้ยหอมกันบ้าง โอ้โอ้โอ้ โอ้ย พ่อหอมบ้างดิ